ซึ่งขณะนี้ครับหมู่เตรียมธงประจำกอง ทั้งสี่นายนะครับจากกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดยะลาที่หนึ่งครับประกอบด้วย นายหมู่ใหญ่เดชาสุวรรณรัตน์ครับผู้ ซึ่งขณะนี้ครับกำลังพลที่กำลังเคลื่อนขบวนสวนสนามนะครับในลำดับที่หนึ่ง ก็จะเป็นวงดุริยางค์นะครับจากหมวดดุริยางค์มณฑลทหารบกที่สี่สิบสอง ค่ายเสนาณรงค์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ ภายใต้การนำนะครับของร้อยตรีสรายุทธพบภูมินทร์ครับผู้บังคับหมวดดุริยางค์มณฑลทหารบกที่สี่สิบสองครับ
และตามด้วยขบวนประจำกองนะครับ ขบวนที่สองนะครับเป็นผู้บังคับกองผสมนะครับมีนายหมวดเอกยงยศยิ่งศรีหสุข ผู้ช่วยผู้บังคับกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอธารโตนะครับ
ขบวนสวนสนามนะครับในลำดับที่สามนะครับก็จะเป็นกองกำลังตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้กับตำรวจภูธรจังหวัดยะลาครับ โดยมีร้อยตำรวจเอกพลรัตน์พิบูลนะครับรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองยะลา ทำหน้าที่เป็นผู้บังคับสวนสนามครับ
ขบวนสวนสนามที่สามนะครับ ขออภัยครับ ลำดับที่สี่นะครับกองร้อยกองบังคับการและบริการนะครับมีนายกองปรีชากรพงศรีกุลผู้บังคับกองร้อยบังคับการและบริการ มีนายหมวด
กับกองร้อยสวนสนามในลำดับต่อไปนะครับเป็นกองร้อยสวนสนามอำเภอเบตงที่สามครับ โดยมีนายกองโทอมรจุมช่วยครับผู้บังคับกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอเบตง ผู้ทำหน้าที่ผู้บังคับกองร้อยสวนสนามครับนายโทมานิตยศศักดิ์
ครับส่วน ลำดับถัดไปนะครับเป็นกองร้อยสวนสนามอำเภอยะหาที่สี่มีนายกองโทมนตรีเศรษฐปัญโยผู้บังคับกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอยะหา นายบอโทอุดมแก้วนาคผู้ทำหน้าที่ผู้บังคับกองร้อยสวนสนาม
ครับกองร้อยสวนสนามในลำดับต่อไปครับที่กำลังเคลื่อนผ่านบริเวณด้านหน้าประพิธีของท่านประธานครับคือกองร้อยสวนสนามอำเภอรามันที่ห้า
เป็นประมุข ข้าพเจ้า จะไม่ข่มเหง ประชาชนคนไทย ผู้สุจริต โดยเด็ดขาด ข้าพเจ้า จะเป็นผู้มีระเบียบวินัย เชื่อฟัง ปฏิบัติตามคำสั่ง ผู้บังคับบัญชา โดยเคร่งครัด ข้าพเจ้า จะรักษาความลับ ของทางราชการ ด้วยเกียรติยศของหน่วย ด้วยชีวิต
ลำดับต่อไปครับเรียนเชิญท่านประธานครับได้นำสารผู้บังคับบัญชากองอาสารักษาดินแดนแก่กำลังพลที่เข้าร่วมในพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามเรียนเชิญครับ